ลงเนาะ
ฮะ
เฮ้ยถ่ายหลักฐานมาอีก
ถ่ายอะไร ไม่ได้ถ่าย
ไอ้เรื่อง เยอะมากเลย
พี่ยังไงพี่ต้องลงไปงมอยู่แล้วเพราะว่ามันมันฝังดินมันไม่หมดหรอก
ดูไอ้หมอว่าตายเต็มเลย
อยู่ในนั้นน่ะเต็มเลยอ่ะ เอารีบเลยเดี๋ยวเจ้าของเขามา
ตอนนี้ขึ้นแล้วนี่
คืน
เอามาก่อนเลย
ตักแล้วย้อนช้อนเข้าไปทางนี้สิ ช้อนเข้าไปทางนี้เลยไม่ใช่งัดขึ้นไปอย่างนี้เออ
ต้นหนึ่ง
<laughs> เออนั่นแหละงัดขึ้นไปไม่ต้องตักอย่างนั้น ช้อนเออนั่นแหละเออเขาเรียกว่าช้อน
ลึกใช่ปะ
โอ้พอได้กินไหมพี่ เออนั่นแหละช้อนจากนี้ไปเลยพี่เออน่ะช้อนไปอย่างนั้นแหละเออตัก นั่นแหละ
ไม่มีเลย
ขึ้นมาเกือบยี่สิบตัว โอ้โหปลาเยอะจริงครับ
โคลน
ได้แต่โคลนครับ
ไอ้หมอเอ้ยสงสารเลย อุ้ยหลุมขึ้นไปแล้วเฮ้ย มือเปล่านี่หว่าพี่
ตอนนี้สวิงตักไม่ได้ไล่ปลาขึ้นฝั่งเลย
เอาละ
โอ้เยอะแยะ มา
สวัสดีโจ๊กโอ้ยช่วย ดูด้วยดูด้วยดู จับยากใช่ปะ
ตาย <laughs> จับตัวจับได้ปลาหมอตาย
เป็นแล้วเนอะเหรอ เฮ้ยไอ้หมอ
โอ้ตัวเป็นนะแยะไม่เอาเอาปลาตาย
เอ้ยมันจับไม่ได้เลยเฮ้ย เอาเร็วเถอะวะ
ผ่านไปสองนาทีแล้วครับ ตัวเดียวที่ได้คือปลามกระโดดขึ้นไปบนฝั่ง เอาเนี้ยง่ายสุดเลยครับโอ้
โอ้โหมันมุดโคลนไม่เต็มเลยอย่างที่ทำไงเหรอนี่ พี่ว่ามันอยู่ในโคลนนี้เยอะ
ก็อยู่เยอะแยะ นั่นแหละล้วงพี่ต้องเอามือน่ะล้วงคนควานขวานเข้าไป เออถ้าไม่มีก็เลื่อนไปตรงน้ำเยอะนั่นแหละ
พี่ว่ามันอยู่ตรงน้ำเยอะๆเพราะตรงนี้มันคงไม่มาแล้วเนาะ
ใช่
ดูว่าตาย เฮ้ยเรามาช่วยคุณ เรามาช่วยคุณช่วย ไว้ปลามกินปะไปเนาะ เต็มเต็ม โอ้ยตายแล้ว นี่ก็ตาย เย้ โอ้เข้าปาก โอ้ยดู เหี้ย
เห็นหัวมันก็ช้อนขึ้นไปเลยช้อนไปบนฝั่ง
ได้กินไหมนี่เราเนี่ย โอ้ กลิ่นเน่าออกเลย